สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวเดียร์นะครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนอีกแล้วนะครับ มื้อนี้บ่าวเดียร์สิพามากินครับ เมี่ยงหมูสามชั้นนะครับผม ขั้นตอนการเฮ็ดก็ยากแหน่จักหน่อยนะครับ ผักบ่าวเดียร์ก็มีคือเก่าครับ ผักกับ มีถั่วพูนะครับ แล้วก็ผักสลัดนะครับ ผักกาด ผักหอมเปรย์ครับผม อันนี้ข้าวปุ้นครับ แล้วก็หมูครับ ต้มเปื่อยพอดีเลย โอเค ส่วนน้ำจิ้มครับ สูตรบ่าวเดียร์แซ่บอีหลีครับผม นี่ใส่เครื่องปั่นนะฮะ บ่ได้ตำเอง คันตำเองมันดนนะครับ <laughs> มันบ่แหลกนะครับ นี่ผักสลัดครับ ใส่หมู หมูต้มมาเปื่อยๆ ครับผม ห่อครับ ใส่ขนมจีน ตักให้พอดีคำนะครับ ใส่คำใหญ่ๆ นี่นะครับ บางคนเขาก็กินบ่เผ็ด เผ็ดบ่พอเขาก็เอาบักพริกใส่นำครับ ตักบักพริกใส่ ตักกระเทียมใส่ แล้วแต่คนกินครับ คำว่าเมี่ยงนี่ แล้วแต่คนสิใส่เลยครับ เครื่องเคียง เครื่องเป็นจั่งใดครับ บ่าวเดียร์ตักใส่นะครับ บ่ครับ ห่อเข้าไปบัด แกง น้ำจิ้มละลายเข้ากัน มันเต็มข้าวปุ้น เต็มขนมจีนนะครับ ซึมใส่เนื้อหมูบัด โอ้ย หอมผักสลัด ลองกินกับผักกาดเบิ่งครับพี่น้อง ครับ ผักกาดก็แซ่บเหมือนกัน แต่ว่าถั่วพูแซ่บกว่า สู้ถั่วพูบ่าวเดียร์บ่ได้พี่น้อง ผักอิหยังก็ซ่าง ครับก็ วันนี้วันที่16นะครับ ตามเวลาของประเทศไทย วันที่16ก็คือเป็นวันสำคัญชนิดหนึ่ง บ่แม่นวันครูนะครับ วันหวยออกครับผม ก็ ผู้ใดโชคดีแน่นอนครับ บ่าวเดียก็ซุยครับพี่น้องเฉียดเฉียด มาดามหน่อยเพิ่นฝันว่า เดี๋ยวกินก่อน แซ่บ <laughs> มาดามหน่อยเพิ่นฝันว่า มีคนเอาเงินมาให้เพิ่นครับ เป็นเหรียญ5 2เหรียญ เอามาใส่มือเพิ่นเลย เพิ่นได้จับได้บายพร้อม เหรียญ5บาท2เหรียญ เพิ่นเลยโทรมาบอกผมว่า ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้เลาแหน่เพิ่นว่า อะไรก็ได้ที่มีเลข5เพิ่นว่า มื้อที่โทรมาบอกกัน วันที่15ครับ ลอตเตอรี่ขายเบิดแผง เหลืออยู่บ่กี่ใบ ผมก็เลยไปหาให้เลา หาให้มา55ได้55มาครับ ลงท้าย755แล้วก็353ครับ เพิ่นบอกเอาให้มีเลข5เนาะ บัดทีนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้25เนาะเพราะว่า หยังก็ เหรียญ5 2เหรียญเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอยากได้25 52 25ผมไปหามันบ่มีครับแล้วก็มันตรงกับเลขอั้นของเมืองไทยนำ จักอั้นเฮ็ดอิหยังบ่รู้ จักดังอิหยังบ่รู้ครับเลข5เลข25นี่ ก็เลยหาบ่ได้ครับได้แต่755มา บัดทีนี้ครับ กินก่อน บัดทีนี้ครับบ่าวเดียซื้อ755ลงท้าย ผลปรากฏว่า รางวัลที่1ออก661 2ตัวล่างออก46ครับผม บ่มี5เลยครับบ่มี2เลย แต่ว่า เลขท้าย3ตัวที่หมุน2ครั้งนะครับ มันออก255ตรงเลยครับ ตรงกับฝันมาดามหน่อยเลยครับ โอ้ผมนี่ ขึ้นแล้วเสียดายหลายครับ มันหาบ่ได้อีหลี252 255หยัง ผมซื้อมา55ผมก็ คิดดีใจอยู่บ่แม่นถูกบ่ จำได้ว่าซื้อ55อยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่า255หรืออิหยัง กลับมาเพราะไปเฮ็ดงานบ่ได้เอาลอตเตอรี่ไปนำ กลับมาฟ้าวมาเช็คเบิ่งโอ้ยพลาผมหลาย ซื้อ755ครับ หวยออก255ตรงกับมาดามหน่อยเลยครับฝันมาดามหน่อยเลย เหรียญ5 2เหรียญ255เลยโอ้ แม่เพิ่นบอกว่าเอาไว้งวดหน้างวดหน้าเพิ่นว่า <laughs> ครับผมพากันถืกบ่ล่ะครับผม บ่าวเดียเฉียดครับบ่าวเดียเฉียด <laughs> งวดนี้ มาครับกินนำกันถืกบ่ถืกอะสู้ต่อไปครับผมพี่น้อง คำใหญ่ๆใส่ลงไป น้ำจิ้มบ่าวเดียเฮ็ดแซ่บอีหลี โอ้ แจ่วเผ็ดครับแต่ว่าหวาน ใส่หมูใส่ขนมจีนครับผม ตักน้ำพริกใส่ แข็งๆพอดี มาครับ ผักสลัด ใส่หมู2ชิ้นครับผม ใส่ลงไปขอบคุณ ใส่ลงไปตักเจียวลงไปพี่น้องคำใหญ่ๆเลย มาครับยัดเข้าไป กินธรรมดาโลกไม่จำเพิ่นว่า แซ่บอีหลีพี่น้องสุดขนาด น้ำจิ้มนี่สูตรบ่าวเดียร์เด้อครับ ผู้ลางคนเพิ่นเบิ่งแล้วเห็นบ่าวเดียร์เฮ็ดแล้วสิว่าเอ้าคือใส่อันนั้นเอ้าคือใส่อันนี้ มันแล้วแต่คนเฮ็ดครับ มันบ่ได้ว่าเฮ็ดต้องคือกันทุกคนหรอก บ่าวเดียร์ก็เฮ็ดนี่แหละครับคร่าวๆมา เฮ็ดประมาณนี้ผมก็ใส่ประมาณนี้อยากใส่อันอื่นแต่งเติมมาผมก็ใส่มา เผ็ดครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ รสชาติ สุดยอด นะครับผม โอ้ ซื้อเลขก็บ่ถืก กินลงไปครับ ถืกก็กินบ่ถืกก็กินเข้าไป นะครับ สิได้กินหยังเท่านั้นแหละ นะครับ มาพี่น้องใส่น้ำกัน เมื่อวานกินก้อยหอยแซ่บๆ ได้เบิ่งบ่ครับ บ่ได้เบิ่งกลับไปเบิ่งเลยครับคลิปก้อยหอยก่อนหน้านี้ล่ะ แซ่บอีหลีครับพร้อมวิธีเฮ็ด สูตรบ่าวเดียร์คือเก่า นะครับ ลองเฮ็ดได้ผู้ใดมักรสชาติแนวใดก็ปรุงแต่งเอาเลยครับ อ่ะบ่าวเดียร์ขอใส่อีกจักคำก่อน หันมา ใส่ข้าวปุ้น มาครับ ใส่ก่อนครับบ่าวเดียร์ คักคักคัก แซ่บครับพอดีกิน นะครับ สำหรับคนบ่ถืกเลขกินส่ำนี้แหละครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้บ่าวเดียก็ขอขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบคุณคือเก่าครับ ขอบคุณที่ติดตาม บ่าวเดียนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม คลิปหน้าสิเป็นหยังนั้นติดตามบ่าวเดียไว้ด้วยครับ บ่าวเดียสิพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ มีสิ่งใดที่สิให้พี่น้องเบิ่งครับผมสิเฮ็ด หยังเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน แล้วก็คลิปต่อไปครับผมฝากแน่เด้อครับ ผมว่าผมสิร้องเพลง สู่พี่น้องฟังนะครับ สิเป็นเพลงหยังก็ติดตามกันให้ดีๆนะครับ จั่งใดก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเดียขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ